สวัสดีครับอยู่กันในเกม Teamfight Tactics นะฮะ Encounter วันนี้ก็จะเป็น Powder กันเหมือนเดิมเลย แอบปล่อยลิงก์เข้ามาในช่วง 3-5 ซึ่งผลออกมามักจะสุ่มนะครับ ไม่เหมือนเดิม สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆ การันตีด้วยผู้ติดตามกว่า 100,000 คน มีใบรับรองจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและเปิดให้บริการมานานกว่า 5 ปี มีบริการหลายแพ็คหลายราคาซึ่งบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน เข้าไปตรวจสอบหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ www.overtopup.com หรือว่าตามลิงก์ description นี้ได้เลย Augment วันนี้ฮะก็จะมี Training Dummy ครับที่มาพร้อมกับ Emblem ครับ เดี๋ยวลองดูฮะ ซึ่งเขาบอกว่า Training Dummy อันนี้เป็น Tower Defense นะสามารถโจมตีไกลได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวลองหยิบมาดูครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจกับตรา Scrap เดี๋ยวไปดูใน Training Dummy ดีกว่า ก็ Scrap อยู่ดี ก็จะให้เล่นให้ได้อะว่างั้นนะอ่ะโอเคฮะเดี๋ยวเราเปิดเก็บตังกันนิดนึงฮะก็จะเป็น Conqueror นะฮะตอนนี้ Scrap เรายังไม่ค่อยมีตัว มีแค่ซิกตัวเดียวนี่ครับ เอามาเข้าคู่กับตัว dummy แล้วก็เดี๋ยวไปกันที่เลเวล4ฮะ Scrap ก็ชิ้นส่วนนะไม่มีอะไร ใส่ไอเทมชิ้นส่วนเข้าไปแล้วมันจะกลายเป็นไอเทมสมบูรณ์โดยมันจะได้โล่มาด้วย ขึ้นอยู่กับไอเทมที่ใส่ อย่างเราใส่ดาบก็มีโอกาสเป็น Deathblade เป็นโชจินอะไรอย่างเงี้ยฮะที่มีดาบเป็นส่วนประกอบ ก็เหมือนเซตเก่าๆเลย ก็ไปเปิดสูงสุดได้ที่9เลยครับ ได้ไอเทมแสงแต่ตัวจะมีอยู่แค่ 7 ตัว ต้องหาตรา 2 ตาถึงจะเปิด 9 ได้ ที่สงสัยคือตอน 6อะฮะ มีอวยพรให้โชคดีไม่แน่ใจว่าได้อะไรพิเศษ หรือว่าอาจจะเป็นไอเทมแสงแบบสุ่ม มีโอกาสหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ปกติก็คือเปิด 2 ได้ 1 ไอเทมครับที่ปรับเปลี่ยนได้ฮะ เปิด 4 ได้ 3 ไอเทมเลยครับที่เปลี่ยนเป็นไอเทมสมบูรณ์ได้ ส่วน 6 ก็คือเปลี่ยนได้ทุกชิ้นเลย รอบนี้ครับเจอกับเลเวลนะครับ มีตรามาด้วยนะครับ ก็ได้มาจาก Augment ส่วนผมยังไม่ใส่ไอเทมนะครับ อยากได้ไอเทมที่มันตรงๆหน่อย มันจะมีตัว 4 ของ 2 ตัวนะครับ ไม่ฮอกีก็เอ็กโคนะครับ คือไม่ fighter สายเวทก็ AD ตีไกลครับ ไอเทมมันก็น่าเอ็กโคมากกว่านะ แล้วเรามีตาครับก็เลยว่าจะไม่ reroll ไปเล่น 6 ไปลุ้น 9 ก็น่าจะมีโอกาสได้เห็นอะไรแปลกๆมากกว่านะฮะตรงนี้ครับเดี๋ยวเก็บเงินนิดนึงฮะพอดีมันเก็บได้ก็เก็บดีกว่า และเจอเป็น Scrap เหมือนกันฮะอันนี้ไม่น่า reroll แน่นอนนะครับตัวเราเสียเปรียบกว่าเยอะเลยฮะ Powder เขา2ดาวมีเป็น Thunder 2ดาวเช่นกันนี่ครับเรามีซิก1ตัวกับ Thunder 1ดาวเสียเปรียบเห็นๆฮะอ่ะอักเป็นของ Scrap ครับที่เสริมคอมนะก็คือได้รับชิ้นส่วนไอเทมแบบสุ่มทุกครั้งที่แชมเปี้ยนของ Scrap ครับปรับเปลี่ยนไอเทมเป็นไอเทมสมบูรณ์6ครั้งนะครับพอครบปุ๊บก็ได้ไอเทมมา1ชิ้นสูงสุด drop ให้5ชิ้น ก็ไอเทมเขาจะเยอะมากครับยิ่งไอเทมเยอะโล่มันก็จะยิ่งเยอะอะเพราะว่าโล่มันจะได้จากไอเทมทั้งนั้นเลยที่ใส่ มาเป็นดาบครับก็จะเป็น Bloodthirst ก่อนแล้วกันฮะ Conqueror ครับ drop เงินให้ฮะครบ10 stack เรียบร้อยตอนนี้ยังไม่มีตัวอะไรแทนก็ใช้ไปก่อนนะครับ ไอเทมเดี๋ยวขอดูคลิปอีกสักเซตหนึ่งนะถ้าเราได้คาถามาแล้วมีดาบมามันก็ไปทางคอกีได้ลองดูหุ่นเนี่ยจะเห็นไหมว่ามีธนูยิงออกมาจากหุ่นนิดๆหน่อยๆครับ ยิงตอดๆอ่ะคืออาจจะไม่ได้แรงมากครับไม่แน่ใจว่าท้ายๆเกมจะช่วยอะไรได้หรือเปล่าแต่ปกติก็ได้นิดเดียว แต่ damage ก็ไป724นะ ซิกมาเพิ่มฮะพาวเดอร์มาอีกหนึ่งครับตอนนี้ก็จะเป็น4 Scrap ได้เรียบร้อยฮะแต่โล่เราก็ยังไม่เยอะเนี่ยเพราะว่าไอเทมไม่ได้ใส่ก็จะมีตัวที่ใส่ก็นั่นแหละฮะดัมมี่ครับ บ้านนี้เป็นแวนเดอร์ครับฮีโร่ augment มาก็จะปรับเปลี่ยนไม่ต้านทานอีกต่อไปเลยครับแต่จะทำความเสียหายเพิ่มเติม 65 เปอร์ฮะกับซัดศัตรูมาด้านหลังฮะทำ damage 25% ของ damage ตั้งต้นเลยครับก็ปั่นป่วนอยู่มันเอาไว้เคลียร์ตัวแนวหน้าได้ดีอะตัวแนวหน้ากระเด็นถอยไปหมดเลย ไอเทมเพิ่มเติมครับมีดาบเพิ่มขึ้นมาก็เป็น Death Blade ได้ฮะมีคาถาไหมไม่มีโอเคได้เสื้อมาก็คงจะเป็น Bloodthirst Titan นะครับปกติโอเคเดี๋ยวเราล็อกหัวน่าจะเป็นเอ็กโคครับเอ็กโคแบกก็ทำ Titan Bloodthirst ไปเลยแล้วกันนะและก็มันจะเหลือเข็มขัดอันหนึ่งเดี๋ยวให้ทันเดอร์ฮะเป็นชิ้นส่วนไอเทม และอีกชิ้นหนึ่งของเอ็กโคเนี่ยถ้าเราใส่น้ำตาออกมาอย่างดีก็ Hand of Justice อะฮะหรือไม่ก็ Archangel ผมว่าไปหาคาถาน่าจะดีกว่าฮะคาถามีอะไรให้เล่นค่อนข้างเยอะกว่า Augment ที่2ครับเป็น Prismatic ดีครับมีอะไรแปลกๆใหม่ๆไหมอันนี้เป็น Prismatic Pipeline ครับได้ลูกแก้วสีรุ้งที่เต็มไปด้วยสมบัติระดับสูงในรอบที่ไม่ได้ต่อสู้กับผู้เล่นฮะก็จะเป็นรอบคีปนี้ครับโดยลูกแก้วสีทองกับสีรุ้งทั้งหมดจะมอบสมบัติให้มากขึ้นอ๋อก็คือหยิบมาได้ของที่ระดับสูงและก็ลูกแก้วต่อๆไปที่เป็นสีทองกับสีรุ้งก็จะให้สมบัติมากขึ้นน่าจะประมาณนั้นเลยครับเราจะได้สมบัติจากลูกแก้วที่ดีกว่าเดิมอ่ะลองดู PBE ต้องลอง จริงๆไอ้ Hall of Mirror ก็น่าสนใจนะได้ร่างโคลนแบบเปลี่ยนเป็นตัวที่อยู่ตรงกลางทั้งหมดอ่ะคือแบบโอ้น่าจะปั่นอยู่แต่เดี๋ยวเอานี่ก่อนนะฮะอยากรู้ว่ารวยแค่ไหนต่อไปจะได้รู้ว่าควรหยิบหรือไม่ควรหยิบ เราได้เอลิสมาแล้วฮะเดี๋ยวขอ Conqueror ฮะ drop เงินให้อีกสักรอบหนึ่งก่อนที่เราจะขายทิ้งซึ่งก็เจอกับเลเวลครับอันนี้ได้มาแบบเหมือนกันเป๊ะเลยฮะอยากลอง Prismatic Pipeline ฮะแล้วก็ผมใส่ไอเทมไปให้กับดาเลียสแล้วก็ฝากไว้ก่อนซึ่งก็ช่วยได้เยอะอยู่ ไอเทมชิ้นต่อไปมองไว้ก็จะเป็นคาถานะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่าอยู่อันดับต้นๆซะด้วยสิอ่ะไปกันที่เลเวล6ครับทำเป็น Bruiser ขั้นหนึ่ง ส่วนบ้านนี้โคตรปลาฮะปลาเยอะมากเลยน่าจะไปรอหา Reforger นี่ครับตอนนี้เปิดมาเป็น Ambusher ฮะก็จะมีเป็นเลเวลเหมือนกันซึ่งคอมนี้ก็จะได้ Max HP ครับแล้วพอจุดควันสีฟ้าฮะก็จะคือจะได้ buff AD กับ AP มานะครับซึ่งควันก็อยู่ได้4วิฮะจุดครั้งเดียวถ้าเปิดตอนแรกๆ ไอเทมเพิ่มเติมครับว่าจะเอาคาถานะฮะ โอเค ของ Echo ผมครบแล้วก็จะประมาณนี้ฮะ Bloodthirst Titan คาถา1อันรอมันเปลี่ยนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งตอนนี้แก๊งแพ็กมาแล้วนะครับส่วนลิงในรอบ 3-5 ฮะให้มาเป็นเศษเหล็กนิดหน่อยได้ไอเทมนะครับได้ไอเทม โอ้โอเคเลย4อันเลยนะฮะ ถุงมือกับเสื้อน่าจะเหลือครับเดี๋ยวเอามาทำเป็น heart กันของชิ้นต่อไปครับมันก็จะเป็นของคอเกียสก็จะติดคาถา1อันนี่ครับทำกุนซูข้างหลังจะได้ยิงเร็วหน่อยครับตรงนี้ฮะเจอ Scrap เหมือนกันนะครับแต่เหมือนว่า1ดาวจะยังเยอะมากๆเลยเรามีดาเลียนครับที่พอจะช่วยได้พอสมควรฮะ2ดาวเรียบร้อยและก็ตอนนี้ Conqueror ฮะ36แล้วผมขายทิ้งได้ละ65มันน่าจะไม่จำเป็น เห็นครับลูกแดงออกมาเลยอ่ะ
They joined the wrong army.
โอ้ 5 บาทเดี๋ยวปรับเปลี่ยนทีมฮะ Conqueror ไม่เล่นแล้วนะครับแก๊งแพงรออยู่กับตัว Scrap อีกหนึ่งตัวก็จะเป็น Ekko ครับซึ่งค่อนข้างหายากหน่อยอ่ะเปิดเป็นฟอร์ม Swapper ครับขั้นหนึ่งไอเทมก็เดี๋ยวฝากไว้ที่แก๊งแพงก่อน ฟอร์ม Swapper ก็ด้านหน้าครับได้ความถึกด้านหลังได้ damage ครับเป็น damage amp เนาะ skill ของคลาสนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆฮะตามตำแหน่งที่เรายืนครับ2แถวหน้าหรือ2แถวหลังนี่ไม่ได้มีผลกับทีมฮะมีผลแค่ตัวคลาสตัวเองเท่านั้นนะครับและก็ดูเหมือนว่ารอบนี้จะไม่ไหวฮะขายดาเลียสไป damage หายเลย ขึ้นเป็นเวล7เรียบร้อยแล้วนะครับ มาลองดูฮะ Prismatic Pipeline โอ้ได้ไอเทมเลยครับเป็นไอเทม artifact กับไอเทม support นะจริงๆก็ไม่แย่นะเพราะว่าฝั่งเราต้องการไอเทมยิ่งมีเยอะยิ่งได้โล่เยอะ เข้ากันได้ฮะกับ augment นี้ส่วนทีมอื่นไม่รู้ต้องลองแต่ไอเทม artifact ไอเทม support ก็เป็นของที่หายากเหมือนกันนะครับอ่ะมาลองดูฮะไอเทม มี talisman ครับเราก็เน้นยื้อโล่น่าจะเยอะน่าจะพอยื้อไปถึง22ได้มั้งแต่ใส่ให้ใครนี่สิก็จะมีลัมเบิลนู่นเลยฮะ5 บาทก็พอจะได้มั้งต้องลองนะครับอ่ะหยิบมาก่อนผมว่าเอาเด้งเลือดไปก็ไม่คุ้มอ่ะเพราะว่าเราโล่เยอะแต่ HP เท่าเดิมนะครับก็เดี๋ยวมาเป็นล็อกเก็ตแล้วกันฮะ support เสริมแนวหน้าให้ถึกขึ้นหน่อยสร้างโล่ขึ้นมาได้ฮะ และบ้านนี้2ดาวกันทุกตัวฮะเป็น Family ปะมี Powder มีเป็น Violet ครับและก็ Vander ฮะสู้ไม่ไหวครับตีไม่ค่อยเข้าฮะแกงแพงยังไม่2ดาวเรียบร้อยแพ้ไป ของโคกิก็ครบแล้วเหมือนกันนะครับจริงๆมันผสมในช่องได้ผมลืมผมถนัดผสมข้างนอกโคกิเราจะขาดดาบสักอันหนึ่งฮะเดี๋ยวให้ดาบเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งฮะอ่ะมีเป็น trait Reunion ฮะจับคู่กันได้ฮะสำหรับตัว4บาท2ตัวเป็น Y Echo ฮะซึ่งเราได้ Echo ฟรีก็ดีเลยจัดไปฮะ จะเป็น trait ใหม่เพิ่มขึ้นมาครับแต่เราจะต้องเล่น2ตัวฮะทำให้2ตัวนี้เนี่ยเสริมพลังเข้าคู่กันนะครับก็น่าสนใจน่าลองดูเดี๋ยวผมเคลียร์ item ก่อนมันเต็มไปหมด น่าจะประมาณนี้นะฮะก็มี talisman เดี๋ยวให้ Y ไปกันนะฮะส่วน trait ครับได้ skill พิเศษมาฮะทุกครั้งที่ Echo skill Y จะทำ skill ทำคลื่นกระแทกครับและก็ทุกครั้งที่ Y skill Echo ก็ทำร่างเสมือน3ร่างทำ damage เพิ่มเติมครับก็เล่นคู่กันก็ดีเหมือนกันฮะได้ damage เพิ่มเติมครับเดี๋ยวหา item ให้ฮะตรงนี้ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ก็เรียบร้อยครับแพ้ไป ซิกครับขึ้นมาเป็น2ดาว Y มาอีก1ตัวเนี่ยมาสุ่มกันหน่อยเคทลินครับโอ้เคทลินมาเปิดนี่ได้ฮะ Enforcer ครับมีผลกับ Y นะเปิดมาได้โล่ครับได้ damage amp ฮะหลังจากกำจัดเป้าหมายที่ล็อกหัวไปนะครับแล้วก็มี Attack Speed
Respect the Medardas.
แก๊งแพงฮะขึ้น2ดาวครับเดี๋ยวผมต้องสุ่มหา Echo ไม่ก็ Y ครับให้2ดาวเพราะว่าตอนนี้จะเป็นตัวหลักเราซึ่ง Y ใส่ talisman ไปเดี๋ยวต้องหาดูดเลือดฮะก็น่าจะต้องเป็นถุงมือนะครับจะได้ไม่ต้องหาเยอะแยะแล้วก็เสื้อมันอาจจะเป็นไททันนะจะได้ยินได้สักหน่อยและอาจจะต้องจัดตำแหน่งใหม่นิดนึงนะครับเพราะว่าเรามีล็อกเก็ตฮะก็ใช้ buff ให้เป็นประโยชน์นะ item ครับมาเป็นถุงมือฮะ Hand of Justice จัดเลยฮะทำเลยฮะ ประมาณนี้ครับสำหรับตำแหน่งมี Y ขึ้น2 เอลิสขึ้น 2 ครับ
They'll never know what hit
ซิงมาอีกหนึ่งฮะเปิดเป็น Ambusher ได้เหมือนกันครับ Ambusher นี่เป็น2 3 4 5ฮะก็ไปแทนเคทลินได้เลยอ่ะเดี๋ยวสุ่มก่อนถ้า2ดาวค่อยว่ากันตอนนี้ Echo ผมไม่2ผมเน้น Y ก่อนแล้วกันฮะ
Respect the Medardas. Surrender now.
ส่วนเลอบองน่าจะไม่ได้เล่นนะครับภาษาไม่ตรงเดี๋ยวผมขายเก็บตังค์นะขายเก็บตังค์ขายเก็บตังค์หมดเลยภาษาของเราก็คือแทนตัวเคทลินตัวเดียวฮะเป็นจริงก็ได้หรือว่าเป็นเคทลินต่อไปก็ได้เหมือนกันครับส่วนในสนามตรงนี้ฮะเจอกับเลเวลนะครับ Y 2ดาวแล้วก็ดีขึ้นมาฮะเอามาช่วยแบกไปก่อน โอเคฮะวิวัฒนาการนี่ครับการโจมตีหรือ skill แชมเปี้ยนจะสังหารศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า 15% หรอน่าสนใจดีนะครับแต่ไอโคผมไม่2เล่น Y ก็ได้มั้งมาไหนๆก็อยู่กับเราน่าจะยาว เดี๋ยวต้องสุ่มหาต่อนะครับหาเอ็กโคให้2ดาวหรือไม่ก็คอกี่มาแปะสักตัวหนึ่งครับไอเทมเราอยู่ที่เคทลินฮะและเจอ4บาทกลายเป็นเอลิสฮะเลอบองมาอีกแล้ว
Surprised to see me?
ไม่ใช่ครับเอ็กโคไปไหนซิลโก้2ดาวเลยครับผมไม่ขึ้นนะ แล้วไม่เจอจริงจังครับ คอกี่มา1ตัวฮะ ตัวที่2ก็มาครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย หาเอ็กโคไม่เจอเลยคนเล่นเยอะขนาดนั้นเหรอวายฮะมาอยากได้เอ็กโค2ดาวครับเราจะได้ไปเล่นตอนเวล9ฮะ เป็นพาวเดอร์ครับ โอเคหมดฮะ ไม่มีอยู่จริงอะเอ็กโคไปไหนหมดครับเนี่ย แล้วตัวหลักเราเลยฮะเอ็กโค Y นะฮะลองดูก่อนครับอย่างน้อย Y ขึ้น2ดาวแล้วฮะไอเทมยังไม่ครบขาดธนูสักอันหนึ่งก็ดีดาบก็ดีไม่ไททันก็ Edge of Night ฮะตรงนี้ครับเจอกับเลเวลครับ2ดาวเรียบร้อยมี sniper focus ครับยิ่งไกลยิ่งแรงนะฮะแล้วติดอิราอีฮะค่อนข้างนานเลยเลือดค่อนข้างเยอะครับแล้ว Y ครับเก็บได้ครับหลังจาก HP ต่ำกว่า15เปอร์เก็บทันทีเลยเรียบร้อยฮะ มีเจสครับมาโอ้โห Academy ไม่มีฟอร์มสไนเปอร์ก็แทนเอลิสได้ครับแต่เอลิสจะคุ้มกว่านะได้บลูเซอร์ได้ฟอร์มสไนเปอร์ด้วย ไว้2ดาวน่าจะคุ้มเลยครับสำหรับเจสตอนนี้ยังไม่2ยังไม่คุ้มฮะอ่ะไอเทมไม่มีลูกทองเลยฮะก็คือจะไม่ได้อะไรเพิ่มเติมใช่ไหมคอกี่ครับ2ดาว ต้องการเอ็กโคฮะไม่มีเอ็กโคเลยอ่ะเดี๋ยวถอดไอเทมให้คอกี่ก่อนครับก็จะเป็นกุนโซ IE และแปะดาบ1อันนะครับเดี๋ยวมันเปลี่ยนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเหลือเสื้อตัวหนึ่งให้กับ Y และก็ออกมาโอ้โห Y ไปไงต่อเนี่ยดูทรงไม่น่าจะได้ฮะ ผมมารีเดมแล้วกันฮะดูดไม่ได้ก็เด้งเอาแล้วกันนะก็จะเหลือซันไฟแต่เดี๋ยวแยกกระจายไอเทมดีกว่าให้ทันเดอร์ครับรอบต่อไปกับเหลือ1เสื้อ1ตัวก็จะเป็นของแก๊งแพ็คนะครับส่วนบ้านนี้ก็ใช้เป็นอัคเมนเพิ่มเทรดมาเหมือนกันนะครับแต่เหมือนว่าจะเป็นทางจิงกับวายซึ่งยังพึ่ง1ดาวอยู่ทั้งคู่ครับแต่ตอนนี้4บาท2ดาวเราค่อนข้างมีเยอะกว่าฮะคอกี่2ดาวเรียบร้อยแล้วยิงฟรีด้วยครับชนะไปฮะอย่างงี้ เงินเก็บครับมี30ครับเดี๋ยวผมหาเอ็กโคต่อดีกว่าจริงๆไปเวล9น่าจะคุ้มแหละแต่ มันได้ Y เอ็กโคอ่ะมันควรจะ2ดาวคู่ไหมอ่ะและแก๊งแพงครับ2ดาวฮะ เอลิสมาอีก1ตัวฮะมีลุ้น3หรือเปล่ามีเอ็กโคครับมา1ฮะขาดอีกตัวเดียวและมาจบที่เจสครับถ้า2ดาวก็ไปแทนเอลิสก็ได้ฮะหรือว่าลุ้น4บาท3ดาวก็ไม่แย่นะ ส่วนบ้านนี้ Family ครับ3ดาวบานเบิร์เลยฮะเราได้มาเป็นแวนเดอร์ครับฮีโร่อาร์คเบนครับแต่ผมก็แปลกใจเหมือนกันฮะตัวไม่กระเด็นออกมานะทำให้แนวหน้าผมก็ยืนแทงสบายเลยฮะอย่างงี้ตัวไม่กระเด็นเลยฮะเห็น skill หลายรอบก็ไม่กระเด็นเลยฮะไม่รู้ว่า bug หรือว่าเป็นผลของวิวัฒนาการหรือเปล่าเอาไปใส่แล้วเลย bug และนี่จะไม่ไปไหนเลยหรือไงฮะแก๊งแพงก็จะ3ดาวขายอะไรได้บ้างเป็นจริงแล้วกันครับดูทรงไม่ได้เล่นละเล่นเคทลินก็ได้เนี่ย Ambusher ตอนนี้หายไปครับผมไม่ได้ลง Powder ไปเลยมัวแต่หาเอ็กโคเนี่ยและเอ็กโคมันหาไม่เจอซะด้วยสิ มันเป็นยังไงครับเนี่ยเอ็กโคคนเล่นเยอะหรอมีบ้านนู้นครับมี1ตัวฮะก็ใช้เป็น Ambusher เหมือนกันครับส่วนอิราอิตัวอย่างใหญ่ครับเป็นผลจากการวิวัฒนาการครับได้เลือดมา 1,000 นะครับยืนได้ค่อนข้างนานฮะแต่ก็มีตัวเข้าไปเคลียร์แนวหลังเรียบร้อยครับก็มีวายอีกฮะที่เก็บศัตรูได้เมื่อ HP ต่ำกว่า 15% ครับชนะไปฮะ ส่วนไอเทมครับต้องการ Bloodthirst หายไปแล้วงั้นมาเป็นนี่ฮะเคทลินครับรอขึ้น2ดาวได้ IE มาเดี๋ยวให้เคทลินใส่เนี่ยแหละ ตัวเดียวอะต้องการเอ็กโคตัวเดียวอะฮะไม่มีครับ โอ้โห ทำไมกันเนี่ยอ๋อแค่ขึ้น2ดาวเองไม่น่ายากเลยครับไม่น่ายากแต่มันไม่มีจริงจังมันไม่มีจริงๆ สุ่มหมดตัวฮะหาเอ็กโคอีก1ตัวไม่เจอถามว่าบ้านอื่นเล่นไหมก็มีบ้างครับแต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะมันแค่ตัวเดียวอ่ะมันน่าจะได้ส่วนบ้านนี้เป็นเลเวลนี่ครับก็จุดพันฟ้าเรียบร้อยครับ buff เรียบร้อยแล้ววายเรายังอยู่ครับ talisman ยังไม่เคยได้ทำงานเลยครับวางไว้หน้าเพื่อเอา locket ครับก็เรียบร้อยฮะแตกก่อนทุกทีโอเคชนะได้อยู่ วนกลับมาที่เจสอีกแล้วไม่ทำแล้วเคทลิน2ดาวเลยครับไม่ต้องเล่นแล้วมั้งเอ็กโคเนี่ยผมว่าช่างมันก็ได้มั้งเนี่ย หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอฮะทีมนี้เขาก็ใช้ตัวเดียวเลยครับมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลยก็เล่นเป็นจิงวายฮะจิงยังไม่2วายยังไม่2ครับโชคดีเราได้มาก่อน2ดาวฮะรอดตัวมาแล้วฮะส่วนเคทลินครับขาดความเร็วฮะคอกี่ก็ damage ดีนะครับได้ยิงฟรีโล่อยู่ได้30วินาทีฮะก็จนกว่าจะจบเลยอะ4ทีมสุดท้ายเรียบร้อยแล้วครับมาลองดูโอ๊บทองครับโอ๊บทองเนี่ยเขาบอกว่าจะให้รางวัลเพิ่มเติมนะโอเคปกติจะได้ Anvil นะครับอย่างเดียวเลยอันนี้ได้ทองมาเพิ่มเติมด้วยก็เป็นผลของ Augment Prismatic Pipeline ครับส่วนไอเทมของ Y มา Hand of Justice 2 อันก็ได้ฮะ เงิน37จะเจอไหมผมจะสุ่มเลยลัมเบิลฮะข้ามไป5 บาทเลยฮะจริงๆคือไม่ต้องสุ่มก็ได้เราเก็บตังค์ไปเล่นนู่นเลยก็ได้ฮะเวล9แต่ตอนนี้ก็4ทีมสุดท้ายกับแต้มคนที่เหลือๆอยู่ก็ไม่ได้เยอะนะครับผมว่าไป9ไม่คุ้มสุ่มดีกว่ามันจะจบละอีกประมาณ 4-5 รอบไม่น่าเกินเนี่ยส่งแลมเบิลไปครับ Ambusher ไม่มีช่างมันเลยครับไหนดู Scrap บ้านนี้ฮะ Scrap บ้านนี้มีเอ็กโค2ดาวนะครับเป็นตัวเดียวด้วยไม่ใช่2ดาว2ตัวจริงๆมันก็ยังเหลือตัวใน pool อยู่นะเดี๋ยวลองสุ่มดูครับเพราะว่ายังไงตอนนี้ไป9ก็ไม่คุ้มฮะมันใกล้จะจบแล้วอะไหวไม่ไหวครับติดโล่ค่อนข้างเยอะเลยฮะหน้าบีเป็นได้ดีจังเลยการ์ดเบเกอร์ฮะแล้วก็วายผมหายไปแล้วฮะเหลือแต่ข้างหลังฮะสู้ได้อยู่แหละ มา 47 ครับสุ่มกันดูว่าจะเจอไหมเอ็กโค2ดาว ขอขี่ก่อนเลยกับแก๊งแพงครับอีก1ตัวจะ3ดาวแล้วนะฮะ มาสหาไม่เป็นไรเราเล่นตัวแค่นี้แล้วฮะไม่ปรับเปลี่ยนอะไรละ เป็น Y ฮะ2ดาวจะ2ตัวเลยครับ
I'm doing this my way.
ไลวี่แววเอ็กโคฮะไม่มีเลยจริงๆหมดฮะ หมดเวลาหมดตังเอ็กโคอีกตัวหนึ่งหาไม่เจอครับอ่ะทีมนี้ครับเอ็กโค ใช้เหมือนกันแต่ใช้แค่ตัว1ดาวก็รวมทั้งหมดบ้านนู้นมี3บ้านผมมี2เป็น5กับบ้านนี้อีก1ก็เป็น6มันก็จะพอมีหลงเหลืออยู่บ้าง <laughs> เพียงแต่ว่าหายากหน่อยนะครับอ่ะไม่เป็นไรทำอะไรไม่ได้แล้วตังผมหมดแล้วไป9ไม่ได้อยู่ดีลุ้นแกงแพง3ดาวกันแล้วกันฮะแล้วก็โอ้โหเดี๋ยวสู้ไม่ได้ด้วยเนี่ยแนวหน้าหายหมดแล้วครับจบเลยอย่างนี้ สักหน่อยดิจะแตกแล้วเนี่ยไม่2ดาวเราจะแตกกันนะ ไม่มีจริงๆครับหาไม่เจอเลยเงินหมดแล้วก็ตันอยู่เท่านี้ฮะก็อีกสัก 2-3 รอบครับขึ้นอยู่ว่าผมแพ้หรือเปล่าถ้าผมแพ้ก็ยืดไปหน่อยถ้าผมชนะก็จบเร็วนี่ครับอ่ะเจอ Scrap เหมือนกันเลยครับแต่เป็นทีมโคลนฮะน่าจะพอสู้ไหวเมื่อกี้สู้ได้แต่อีกทีมหนึ่งสู้ไม่ได้ครับ เหลือ2คนสุดท้ายฮะก็จะเป็น Scrap เหมือนกันฮะชิ้นส่วนตีกัน อันนี้เป็น buff ของ Rumble เลยครับก็ทุกๆ3รอบจะโผล่มาให้เราอัปเกรดครับเงินก็ไม่ค่อยจะมีงั้นมาดิฮะ spare part นะครับได้แค่ HP 50 กับ AP 3 หน่วยฮะได้ไม่เยอะช่างมันผมต้องการ Ekko 2 ดาวสักทีฮะ อู้กว่าจะ2นานเหลือเกิน Y ฮะ2ดาว2ตัวฮะลุ้น Y 3 ดาวกัน
They'll never know what hit 'em.
ไหม ตังหมดละกับรอบก็2รอบนะครับถ้าผมแพ้ก็3มา Ekko 2ดาวฮะดีขึ้นหรือเปล่าก่อนหน้านี้ชนะแบบฉิวเฉียดตลอดครับเหลือแค่ 2-3 ตัวฮะตอนนี้ Ekko 2ดาวน่าช่วย damage ได้ดีมากขึ้นครับกับ Y อาจจะต้องไปไว้ข้างหลังมะให้ออกมาช้าๆฮะ22วิฮะ talisman อะไรอย่างงี้ไม่ได้ทำงานเลยฮะหายไปแล้วครับตอนนี้คือโอ้โหดาวหน้าหนักกว่าเดิมอยู่นะปกติเรายังมี Y ครับช่วยเคลียร์นิดหน่อยตอนนี้ตายไปก่อนก็จะเหลือเคทลินครับกับคอกิเกือบไปเหมือนกันฮะหนักกว่าเดิมเยอะเลย ลุ้นแก๊งแพงครับ3ดาวครับกับ Y ก็อีกเพียบเลย3ตัวไม่น่าจะง่ายๆ ถ้าผมว่า Y ลงมามันจะแตกพ่ายไหมเนี่ย talisman จะได้ทำงาน22วิครับมันก็ฉิวเฉียดอยู่ซึ่ง Y ก็มาช่วยยื้อได้ดีครับไม่เป็นไรไม่ใช้ก็ได้ฮะแบบเดิมดีกว่าแบบเดิมชนะเดี๋ยวปรับเดี๋ยวแพ้ นู่นครับแล้วฝั่งนู้นปรับเรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะมีตรงกลางเยอะแยะที่เหลือก็แยกไปอย่างละ2ครับก็กระจาย damage ไปครับเอโคเขาตีไกลครับเหมือนจะวิวัฒนาการมานะครับของเราตีใกล้ต้องเดินไปอย่างเดียวอ่ะตอนนี้ครับมีบางส่วนไปหาข้างหลังฮะวายไปหาข้างหลังเรียบร้อยดูดเลือดกลับคืนมาแต่ก็ตายอยู่ดีโอเคแต่ก็คุ้มจบเลยครับอย่างนี้ตัวแบกเราก็จะเป็นตัวด้านหลังฮะคอกิเคทลินคอกิโล่ยังล้นอยู่เลย โอเคครับอยู่กันกับทีม Scrap นะครับทำได้แค่6นะผมไม่มีตราอีกอันหนึ่งต้องหา2ตราถึงจะไป9ได้แล้วก็มี augment ใหม่ฮะที่เป็น Reunion ครับผมได้มาเป็น Y กับ Echo ครับก็เอามาเสริมพลัง skill ได้ครับซึ่งก็เหมือนว่าจะมีหลายตัวอยู่ฮะที่เข้าคู่กันได้เคยเห็นอยู่แต่ยังไม่มีโอกาสได้หยิบมาเล่นนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าฮะอ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับก็อยู่กันกับ Set 13 PBE อันนี้จะเข้าเซิร์ฟจริงอีกทีก็นู่นอ่ะ20นะครับช่วงนี้ก็เข้ามาทดสอบเข้ามาลองเล่นได้ฮะเพียงแค่สร้าง ID PBE นะครับคิวรอก็ไม่มีฮะเดี๋ยวนี้ดีเลยนะครับอ่ะขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง OverTopup ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับซึ่งนอกจากจะมี TFT แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมายสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ OverTopup กันได้เลยหรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ